ลักษณะของการทำงานจริงอะค่ะสำหรับคนที่เข้าเรียนในระดับบัณฑิตศึกษานะคะว่าแต่เดิมเนี่ยเคยเรียนแต่ในห้องเรียนแต่คราวนี้จะเป็นลักษณะโครงการที่เรา ให้มาปฏิบัติงานเลยค่ะโดยใช้องค์ความรู้อะค่ะที่จำเป็นจะต้องใช้แล้วก็เรียนรู้จากตรงนั้นขึ้นมาเพื่อให้เวลาจบโปรแกรมเนี่ยเขาสามารถไปปฏิบัติงานได้เลยนะคะแล้วก็อันนี้จะเป็น sandbox อันใหม่นะคะที่ทางกระทรวงการอุดมศึกษาค่ะที่ได้มีการ มีนโยบายนะคะแล้วก็ตอนนี้ออกมาเป็นรูปธรรมอันนี้จะเป็นแพลตฟอร์มหนึ่งที่จะไปสนับสนุนงานของกระทรวงอุดมศึกษาค่ะ
เบื้องต้นโครงการนี้นี่มีความร่วมมือระยะเวลาเท่าไหร่คะแล้วก็มองว่าจะผลิตบัณฑิตได้ประมาณปีหนึ่ง
ค่ะในเบื้องต้นนะคะก็โครงการนี้เราจะมีความร่วมมือกับมหาวิทยาลัย ราชมงคลธัญบุรีนะคะเป็นเบื้องต้นก่อนนะคะนำร่องก็จะผลิตประมาณ3คนก่อนนะคะในปีแรกแล้วก็ในเฟสถัดไปเนี่ยเราก็จะมีการติดตามแล้วก็ดูว่า ลักษณะที่เราออกแบบมาเพื่อให้นักศึกษาที่เรียนจบแล้วสามารถแก้ปัญหาได้จริงทำงานได้จริงเนี่ยค่ะเขา มีความรู้ความสามารถเพิ่มขึ้นในต่างที่เราตั้งเป้าหรือเปล่านะคะแล้วก็จะขยายผลต่อไปที่มหาวิทยาลัยอื่นๆนะคะ
เห็นว่าหลักสูตรนี่เหมือนประมาณว่าก็มีหลายหลักสูตรใช่ไหมคะอาจารย์
หลักสูตรตอนนี้ก็คือ BCG ก่อนนะคะ B ก็คือทางด้าน Bio นะคะ ก็คือทางด้านเกี่ยวกับนำเอา พวกความหลากหลายทางชีวภาพเนี่ยค่ะเรื่องของเกษตรอาหารสมุนไพรพวกนี้นะคะจุลินทรีย์พวกนี้ค่ะขึ้นมานะคะเป็นนำร่องก่อนเพื่อที่จะเกิดเป็นธุรกิจใหม่ได้ยังไงคนมีทักษะไปดำเนินการได้ยังไงแล้วก็ทางด้านเกี่ยวกับสังคมคาร์บอนต่ำนะคะที่จะพัฒนาคนมาเพื่อที่จะใช้ให้เขาได้ใช้ทักษะนี้ค่ะในการทำอาชีพสร้างอาชีพใหม่นะคะแล้วก็ทางด้านของกรีนก็จะคล้ายๆกันค่ะทางกรีนก็คือเรื่องของคาร์บอนไดออกไซด์ทำยังไงที่จะมีการ ใช้ทักษะความรู้นะคะในเรื่องของการ ลดคาร์บอนไดออกไซด์นะคะที่จะปล่อยมาแล้วทำให้เกิดก๊าซเรือนกระจกนะคะอันนี้ก็จะเป็นใน ทิศทางที่เราจะสร้างคนให้มี competency ด้านนี้ขึ้นมาตอบโจทย์ความต้องการในปัจจุบันค่ะ
อยากให้ท่านผู้ว่าพูดถึงจุดแข็งค่ะของววกับทางมทร
ค่ะ ค่ะจุดแข็งของววนะคะก็คือเรื่องของการที่เรามี Scale Up Plan นะคะเรามีที่ปฏิบัติงานจริงซึ่งตรงนี้ทำตอบโจทย์ภาคเอกชนอยู่แล้วนะคะแต่ว่าการนำงานวิจัยไปขยายผลนะคะให้กับภาคเอกชนแล้วก็ปฏิบัติงานได้เนี่ยมันมีข้อความรู้ที่จะต้องได้เรียนรู้จากการปฏิบัติงานจริงหลายอย่างมากพอสมควรเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมาตรฐานนะคะต่างๆที่จะมารองรับในการที่จะพัฒนาสินค้าหรือนวัตกรรมนะคะในรูปแบบต่างๆกฎระเบียบกติกานะคะที่เป็นสากลนะคะซึ่งในมหาวิทยาลัยเนี่ยก็อาจจะเรียนแบบผิวนะคะแต่พอเวลาที่ปฏิบัติงานจริงเนี่ยการนำมาประยุกต์ใช้เนี่ยค่ะเป็นเรื่องที่ต้องใช้ ทักษะนะคะจากการเรียนรู้จากคนที่ทำได้แล้วนี่ก็จะเป็นการ learning by doing ด้วยอะค่ะ ในช่วงภายใต้โครงการนี้ค่ะออกมาก็บุคลากรนั้นน่าจะไปปฏิบัติงานได้เลยนะคะเข้าไปในสถานที่ประกอบการที่เป็นชั้นนำได้เลยนะคะแล้วก็เข้าไปปฏิบัติงานได้โดยที่ไม่ต้องมาเรียนรู้นับจากหนึ่งอะค่ะคือถ้าผ่านโครงการนี้เนี่ยก็น่าจะนับ5นับ6ไปเลยแล้วเข้าไปทำงานได้เลยค่ะแล้วก็เรียนรู้วิธีการแก้ปัญหาการทำงานกับคนที่อยู่ในสาขาอาชีพนะคะที่เกี่ยวข้องกันค่ะ
เรียนถามรองปลัดค่ะว่าในส่วน
คือจริงๆในเรื่องของการผลิตคนในปัจจุบันเนี่ยนะครับจริงๆไม่ใช่เฉพาะปริญญาเอกเนี่ย ตรีโทเอกเนี่ยเราก็ต้อง สร้างคนที่ต้องสามารถทำงานได้ทันทีได้จริงนะครับซึ่งตอนนี้มันก็อาจจะ เป็นจุดอ่อนอันหนึ่งของประเทศเหมือนกันว่าที่เราบอกว่า ผลิตเด็กออกไปแล้วนักศึกษาออกไปแล้วเนี่ยก็ยังต้องไป practice อะไรอยู่ในภาคอุตสาหกรรมก่อนถึงจะทำงานได้แต่จริงโมเดลพวกนี้เราก็ต้อง ขยายมากขึ้นเรื่อยๆนะฮะคือให้ จริงๆในเกณฑ์มาตรฐานหลักสูตรเนี่ยเรามีการปรับเพื่อที่ให้มีองค์กรร่วมผลิตคือไม่ใช่มหาลัยเนี่ยเป็นผู้ผลิตอย่างเดียวมหาลัยเนี่ยอาจจะต้องทำความร่วมมือกับหน่วยงานอื่นๆสถาบันวิจัยภาครัฐภาคเอกชนอื่นเพื่อที่ จะผลิตคนที่เป็นก็เรียกว่า co-creation ตั้งแต่แรกนะครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็นโมเดลหนึ่งที่ทางอวพยายามผลักดันแล้วก็สนับสนุนให้เกิดขึ้นครับ
อันนี้ถือว่าเป็นต้นแบบครั้งแรกที่เรามีการทำหรือเปล่าครับ
ถ้าจริงๆในมันมีหลายโมเดลนะครับอันนี้ก็จะเป็นโมเดลหนึ่งแล้วก็ถ้าเป็นปริญญาเอกก็อาจจะเป็นโมเดลแรกๆที่ได้ทำแบบนี้ครับ
มองว่าที่เรามาเรียกเป็น BCG นี้โมเดลนี่เพราะอะไรคะ
จริงๆตัว BCG เนี่ยมันก็เป็นนโยบายของรัฐบาลอยู่แล้วนะครับแล้วก็เป็นจุดแข็งของประเทศโดยเฉพาะตัว B เนี่ยมันก็เป็นจุดแข็งของประเทศอยู่แล้วแล้วก็ ความพร้อมของววด้วยนะครับที่ไปสอดรับกับทาง BCG ได้ครับ
เรา
ผมคิดว่ามันความสำเร็จมันอยู่ที่ว่าถ้าเราทำแล้วเนี่ยเราสามารถ scale up คือเมื่อกี้ท่านผู้ว่าพูดว่ามี3คนใช่ไหมฮะ3คนเนี่ยมันก็เป็นจุดเริ่มต้น แต่ถ้าเราสามารถ scale ได้เป็น mass ในการผลิตปริญญาเอกต่อไปในอนาคตใน scale ที่ใหญ่ขึ้นเนี่ยผมคิดว่าเป็น success หลักของโครงการครับ
ในส่วนของทางนักวิจัยครับ เรายัง
เองนะครับทีมวิจัยก็คิดว่าแพลตฟอร์มนี้นะครับเราออกแบบให้เป็นมาตรฐานนะครับเพื่อไปสร้างความร่วมมือแล้วก็ขยายผลไปสู่มหาวิทยาลัยต่างๆทั่วประเทศนะครับเพราะว่าเราก็ต้องการที่จะตอบโจทย์นะครับ กับบริบทมหาวิทยาลัยต่างๆนะครับทั่วประเทศอยู่แล้วเพราะฉะนั้นการขยายผลเป็นสิ่งสำคัญที่จะวัดความสำเร็จของโครงการหรือแพลตฟอร์มนะครับครับ
หลังจากธัญบุรีเราคิดว่ามันจะมีที่อื่นยังไง
ครับจริงๆจริงๆในเรื่องของการขยายผลหรือทดสอบโครงการเนี่ยนะครับเราก็จะขยายผลไปมหาวิทยาลัยอื่นๆนะครับอย่างเช่นที่อุบลราชธานีนะครับหรือว่าที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับตรงส่วนนี้นะครับก็จะเป็นแผนแรกๆที่เราจะลงไปนะครับตรงนั้นที่ดำเนินการนะครับแล้วก็ที่อื่นด้วยนะครับ
ในส่วนนโยบายท่าน
คือในแง่ของนโยบายเนี่ยเราสนับสนุนเรื่องพวกนี้อยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นการ ปรับเกณฑ์มาตรฐานหลักสูตรที่ให้เกิดเรื่องพวกนี้มากขึ้นนะครับการทำ co-creation ที่ matching ระหว่างผู้ประกอบการกับมหาวิทยาลัยในการพัฒนาคนซึ่งอาจจะไม่ได้หมายถึงปริญญาเอก ปริญญาโทปริญญาตรีปริญญาโทเราก็ทำในรูปแบบเดียวกัน นะครับซึ่งถ้าจะถามเรื่อง จะ support ทุนการศึกษาไหมในบางโครงการก็มีโครงการที่มีการสนับสนุนแต่มันก็ต้องเป็นสาขาที่ประเทศขาดแคลน ค่อนข้างมากอย่างเงี้ยครับ
ในด้านเทคโนโลยีชีวภาพอะครับอยากจะสอบถามว่าเรามีความพร้อมในเรื่องนี้อย่างไร
ครับ ของเทคโนโลยีชีวภาพเนี่ยเราดำเนินการด้านนี้มานานนะครับเป็น30 กว่าปีแล้วเรามี biobank ที่เป็นหนึ่งใน biobank ของประเทศนะครับแล้วก็มี scale up plant ในการทำโปรไบโอติกที่เป็นโรงงานจริง แล้วก็เริ่มทำเรื่องของสเต็มเซลล์ก็คือเราครอบคลุมทุกๆด้านของเทคโนโลยีชีวภาพเพราะฉะนั้นเราเห็นความสำคัญของการที่จะสร้างบัณฑิตที่พร้อมใช้เลย ไม่ต้อง ไปฝึกงานอยู่อีกที่โรงงานนะครับครับผมครับ ประมาณนี้ครับ